ยำขนมจีนยั่วๆจ้า อืม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ไอสิพาทุกคนมาเฮ็ดยำขนมจีนแบบแซ่บๆยั่วๆกินกันจ้า บอกได้เลยว่าสูตรนี้เด็กน้อยอนุบาลก็เฮ็ดได้เฮ็ดง่ายคักอีหลี อันนี้เวอร์ไปบ่คะพี่น้องคะสำหรับเส้นขนมจีนที่ไอเอามากินในมื้อนี้ไอสั่งมาจากทางเพจพี่ปออีหลาพากินค่ะ และวิธีเฮ็ดบอกได้เลยว่าเฮ็ดง่ายคักอีหลีค่ะ เพียงนำเส้นมาต้มน้ำร้อนสี่นาทีพอเส้นสุกแล้วก็ขึ้นนอกน้ำเย็นแช่น้ำไว้นิดนึงเส้นดีดน้ำเป็นตาหน่ายค่ะพี่น้องคะมีความเหนียวนุ่มนะคะ เทน้ำออก โอ้ยอ่อนซ่อนเส้นคักพี่น้องคะเทิงได้หลายเทิงเหนียวนุ่ม แล้วเรามาปรุงกันเลยค่ะ โดยใส่น้ำปลาร้าของเพจพี่ปออีลาพากินลงไปอีกแล้วค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนผงมหัศจรรย์พริกป่นได้ตามใจชอบผู้ใดมักเผ็ดหลายเผ็ดหน่อย ใส่ได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ โคเลโคเลคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว ต้นหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อย โคเลโคเลอีกรอบนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะเฮามาตักใส่จานจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ผู้ใดมักกินหลายกินหน่อย ผู้ใดย้านอ้วนก็อย่ากินหลายเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับไอ้ก็กินพอประมาณค่ะ แล้วก็โปะหน้าด้วยกุ้งแห้งไซส์พิเศษนะคะ ตามด้วยผักอัลฟัลฟ่าแล้วก็หอมแขกค่ะ แตงกวาลูกเล็กนะคะ แล้วก็สลัดคอสแล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันได้เลยจ้า
แซ่บ เส้นเหนียวนุ่มคักคักพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะ ได้หลายคักห่อหนึ่งน่ะ สามห่อร้อยพี่น้องห่อละสามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาทคือกินได้ทั้งครอบครัวเลยน่ะ ขออนุญาตใส่มือนะคะ มันจั่งได้อรรถรสในการกินเนาะ ผักมื้อนี้ก็มีมาแบบหลาย สลัดคอส อันนี้ใบสะระแหน่ อันนี้อัลฟัลฟ่า แล้วก็หอมแขกนะคะ หยุมนี่ซาวเลยค่ะ เส้นยาวแห้ง ใส่กุ้งแห้ง แต่ใส่กุ้งสดย้านมันบ่เข้ากัน เลยใส่กุ้งแห้งมาก สำหรับขนมจีนกะ ของเพจพี่ปออีหลาพากินเด้อจ้ะ ช่อง YouTube อีหลาพากินค่ะ น้ำปลาร้าด้วยค่ะ พริกแกงขนมจีนก็มีนะคะ พริกแกงน้ำยาขนมจีนนะแม่ น้ำยาอันน้ำยาปลา แซ่บ อืม น้ำปลาร้า ให้เบิ่งเลยก็ เส้นขนมจีน ได้หลายครับ จานนี้ก็คือตักมาบ่เบิดเด้พี่น้องค่ะ ฮอดบ่ฮอดห่อเด้นี่ ต้มออกมาแล้วได้ป๊าดคือได้หลายคักจ้ะ กินเบิดเฮียนเบิดซ่าน ต้นอ่อนท่านตะวันก็มีเด้อ อ่อนซ่อนความเส้นยาว อาจสิมุ่มม่ามนิดนึง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ใส่มือกินเนาะแม่งแซ่บ เผ็ดแล้วบัดนี้ ตะมัก ต้นอันนั้นฝาก กับสะระแหน่นี่ก็เข้ากันเด้ โอ๊ยอิหยังเข้าตาบ่แม่นบักพริกบ่มัน กินบักพริกเด่นๆเข้าตา หอมแขก แก้หวัดเด้นี่ แก้หวัดลงคอ เป็นเมนูกินเล่นเนาะพี่น้อง แต่ก็อิ่มเด้นี่ แป้งเหนียวนุ่ม โอ้ย เส้นแหม มายาวคักมากเนี่ย อัน มายาวคักยาวแน่แท้ เผ็ด กุ้งแห้ง สูตรยำข้าวปุ้นสูตรนี้นะ เฮ็ดกินมาแต่น้อยพู้นเด้พี่น้องค่ะ เป็นสูตรที่กินยามใดก็แซ่บ แม่นแท้แม่นได้เส้นข้าวปุ้นเหนียวๆแบบนี้ น้ำปลาร้านัวๆแบบนี้ เฮ็ดง่าย แถมแซ่บ เด็กน้อยปสามก็เฮ็ดได้ เผ็ด เผ็ดดีเป็นตาหน่าย ผักอันนี้แซ่บๆ บักถั่ว เผ็ด เห็นว่าจะกินอิ่มแทนข้าวพุ่นเนี่ย หรือเผ็ดหัวหอมก็บ่รู้ คลิปนี้อาจจะเจ็บฟันนิดนึงนะคะ ไปดึงฟันมา อาจจะเคี้ยวไม่ได้แบบเต็มที่ แต่ก็แซ่บคือเก่าเนาะ เอ้า มันแม่นน้ำตาไหลติบัดนี้ เผ็ด ใส่บักพริกมาขาเจ้าของ กุ้งแห้งไส้ใหญ่แซ่บแซ่บ ดูดนิ้ว แซ่บครับพี่น้อง ยกนิ้วให้เราเลย เป็นยังไงครับพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้มากันบ่ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอในเด้อค่ะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอ สำหรับคลิปนี้ไอก็ขอฝากไว้นำเด้อจ้าน้ำปลาร้าของพี่ปออีล่าพากินค่ะ นี่เลยค่ะเส้นขนมจีนพร้อมค่ะอร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า สำหรับคลิปนี้ไอไปละจ้า บ๊ายบาย